ซึ่งวันนี้พวกเราได้ใช้พระราชหัตถเลขานั้น ในการที่พระภิกษุสามเณร และคฤหัสถ์ นี่เป็นพระราชหวังว่า พระ จะศึกษา ทั้งวิชาทางโลกและวิชาทางธรรม เป็นสิ่งที่พระสงฆ์อาจจะไม่สมควรที่จะทำ โดยเฉพาะพระสงฆ์ที่พุทธศาสนาจะเป็นอย่างไร ในบ้านเราเนี่ย สั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ยังอาศัย ผู้ที่เป็นเจ้าของวังซึ่งเป็นวัดแห่งแรกและเป็นกำลังสำคัญ ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีความแตกต่างกันไปมาก และถ้าเราเผยแผ่พุทธศาสนาเรา ไม่ให้พวกเราพูดได้เลยหรืออย่างไร เอาง่ายๆว่า สนามบิน ทุกสนามบินทุกแห่ง ไทยตอบรับ แต่ในเมืองไทยนั้น มี ธนาคารของ บีแบงค์ที่ไม่มีแล้วการพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา เรื่องที่สาม เรื่องการศึกษา คนเห็นด้วยและเห็นต่าง แต่ควรจะ มาช่วยกันพูดช่วยกันดีเบตว่าเห็นด้วยเห็นต่างมันเป็นอย่างไร ก็คือเรื่องการขอบรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำในลังกา ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดเอาดีทางฝ่ายเดียว ว่ามันเกิดการแตกแยกไหมมันอะไรไหมเนื้อแท้มันเป็นอย่างไรเป็นกุศล นิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพุทธมนต์ก็ล้วนแต่เป็นการ ปฏิบัติตาม วัฒนธรรมประเพณีและเป็นการสืบทอดเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ ผู้นำ หลายท่านหลายคนก็ไม่ได้สนใจพระไม่ได้สนใจพระพุทธศาสนา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้เพราะฉะนั้น ในนามคณะสงฆ์ที่มาในวันนี้ ก็ฝากทุกท่านว่า ให้ ความสนใจให้การสนับสนุนพระสงฆ์ ในพระพุทธศาสนาในทางที่จะจรรโลงและสืบทอดพระศาสนาบนแผ่นดินไทย และก็ช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา ในหลายด้านหลายมิติ เท่าที่ท่านจะทำได้ เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อให้พระพุทธศาสนาได้มีอายุ ยาวนานการมีอายุยาวนานของพุทธศาสนามีความหมายถึงความสงบความร่มเย็นของประชาชนในภูมิภาคนั้นในประเทศนั้นๆเพราะการทำพระพุทธศาสนาจึงเป็นธรรมเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง เป็นการเมืองเพื่อประชาชนเป็นการเมืองเพื่อความสงบร่มเย็นอย่างแท้จริงก็ฝากท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้ บำเพ็ญในวันนี้ ขอได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัย หนุนส่งให้ท่านทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่ปรารถนาทุกท่านทุกคนและขอได้รับพรอันประเสริฐจากคุณพระศรีรัตนตรัย มีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนาทั้งส่วนตัวของท่าน ครอบครัวญาติพี่น้องสัมพันธชน จงประสบความสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อตลอดกาลนานเทอญ ก่อนที่พระสงฆ์จะให้พรและประพรมน้ำพุทธมนต์ให้ท่านยงยุทธท่านท่าน
กราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปครับ เมื่อก่อนเมื่อตอนช่วงเช้านี้นะฮะยังไม่มีแขกมาเนี่ยผมก็ได้ กราบ นมัสการนะฮะถึงเรื่องต่างๆของ พรรคเพื่อชาตินะที่ได้จัดตั้ง Life Policy ก็คือนโยบายมีชีวิต ซึ่งเป็น พรรคการเมืองแรกและพรรคการเมืองเดียวนะครับที่มีการสาธิตนโยบายต่างๆให้เห็นนะฮะ โดยใช้นโยบายที่เรียกว่า ทำให้ดูก่อนตัดสินใจเลือกครับ พรรคอื่นนี่ขอให้มั่นใจนะได้เป็นแล้วจะทำแต่พรรคนี้เป็นพรรคแรกนะฮะที่ทำให้ดูก่อนตัดสินใจเลือก เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาของประเทศนั้นจะ ใช้วิธีการพูด หรือ เอาข้างหน้าเป็นไปนั้นมันเป็นความเสี่ยงของพี่น้องประชาชนและคนทั้งประเทศด้วย ผมก็ได้กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับส่วน พี่เพื่อนผู้บริหารพรรคนั้นนะครับส่วนใหญ่ได้ร่วมกันทำนโยบาย รู้และทราบกันนะฮะแต่ว่าเรื่องวันนี้เนี่ยผมก็ขอกราบเรื่องของ ความห่วงใยในพุทธศาสนา ในภาวะปัจจุบันนี้นะครับอนาคต ภัยคุกคามแนวทางการปฏิบัติเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ผมได้แนะนำผู้บริหารไปกันหมดแล้วนะครับ ก็ท่านหัวหน้าพรรคแอบมานั่งอยู่ข้างขวา ก็ผมอยากจะให้ท่านหัวหน้าพรรคได้กลับนมัสการพระคุณเจ้านะฮะได้พูดจา อะไรกับผู้บริหารและกราบนมัสการพระคุณเจ้าถึงเรื่องราวต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการ แสดงความคิดเห็นในฝ่ายของฆราวาสโดยขอเชิญอาจารย์นิติภูมินะฮะ ซึ่งท่านอยู่ในแวดวงหลายศาสนาเหลือเกินนะท่านทราบดีนะฮะและท่านก็จะโชว์วิสัยทัศน์ในการที่จะชี้ให้เห็นว่าการ สร้างความเจริญถาวรยั่งยืนของพุทธศาสนาที่คู่กับสังคมไทยนั้นเป็นยังไงเดี๋ยว ท่านฟิลฟรีเลยนะฮะท่านจะพูดอะไรก็ได้ ในขณะนี้ก็ขอหัวหน้าพรรคได้มากล่าวอะไรกับท่านพระสงฆ์ด้วยครับ
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะคะ ดิฉันนางสาวปวิศรัตน์ ติยไพรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาติค่ะ วันนี้เช้าวันนี้ก็นับเป็นสิริมงคลนะคะ แก่พรรคเพื่อชาติรวมถึงกรรมการบริหารสมาชิกพรรคทุกท่านที่อยู่ณที่นี้แล้วก็อยู่ที่ทั่วประเทศนะคะ ที่พระคุณเจ้าได้รับนิมนต์มาในเช้านี้ มาเยือน Life Policy Center ศูนย์นโยบายมีชีวิตของพรรคเพื่อชาตินะคะ ก็ ดิฉัน ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ได้น้อมนำให้พรรคเพื่อชาติได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานบริหารประเทศ แล้วก็จะได้นำความตั้งใจดีของพวกเราทุกคนนะคะ ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับคนในชาติ ไปพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป แล้วก็ได้สืบสาน พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคต ค่ะ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้านะคะ แล้วก็ขอ เชิญท่านอาจารย์นิติภูมิต่อได้เลยค่ะ
ผมขออนุญาต กราบ นมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปนะครับ เวลาทุกเปรสปิกตูพระคุณเจ้า from Myanmar from Bangladesh เมื่อวันที่เก้าเดือนพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณย่าอภัยวันเกษมศรีซึ่งเป็น ย่าแท้ๆของ ดร.อุสราเกษมศรีเนี่ย ก็ได้บอกว่าไม่ ในสมุทรการเนี่ยนะครับไม่มีพุทธรูป ผมฟังแล้วก็ เก็บไว้ในใจ